CN Synergy
CN ของ Synergy ครับ จากวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนครศรีธรรมราชถ้าอาจารย์พร้อมแล้ว นักศึกษาพร้อมแล้วนะครับ ผมขออนุญาตนับถอยหลังครับ
Five, four, three, two, one.
ครับก็
Start scenario.
ครับก็สวัสดีนักศึกษาทุกคนนะครับ อาจารย์นฤเบศโกศลนะครับ แล้วก็อาจารย์นรพัฒน์สารมาศนะครับ เป็นอาจารย์ประจำสาขาวิชาการพยาบาลผู้ใหญ่ผู้สูงอายุนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนในสถานการณ์จำลองเสมือนจริงกันนะครับ ซึ่งหัวข้อในการเรียนรู้ในวันนี้นะครับ หัวข้อในการเรียนรู้ก็คือการพยาบาลผู้ป่วยที่มีภาวะ hypovolemic shock นะครับ ซึ่งวัตถุประสงค์ของการเรียนรู้ในวันนี้นะครับ รวมไปถึงสมรรถนะที่นักศึกษาต้องได้นะครับหนึ่งก็สามารถประเมินอาการและการแสดงของผู้ป่วยที่มีภาวะช็อกได้นะครับสองนะครับนักศึกษาต้องให้การพยาบาลนะครับ และเฝ้าระวังภาวะแทรกซ้อนที่อาจจะเกิดภาวะช็อกได้นะครับสามนักศึกษาสามารถสื่อสารกับทีมสุขภาพ รวมไปถึงการรายงานแพทย์โดยใช้หลัก SBAR ได้นะครับ นี่คือวัตถุประสงค์นะครับของการเรียนรู้และสมรรถนะในการเรียนรู้ในวันนี้นะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะพานักศึกษาไปในสถานการณ์จำลองเสมือนจริงก่อนนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะพานักศึกษามาที่วอร์ดนะครับ อันนี้เป็นวอร์ดศัลยกรรมอุบัติเหตุนะครับ ซึ่งเดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาตแนะนำอุปกรณ์ก่อนอ่ะเรามาดูอุปกรณ์ทางนี้นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวหุ่นของคนเป็นหุ่นนะครับ เปรียบเสมือนจริงนะครับตัวหุ่นนี้นะครับสามารถกระพริบตาได้นะครับ นักศึกษาสามารถดู pupil ได้นะครับ ส่วนการฟังปอดทั้งสองข้างนักศึกษาสามารถฟังปอดได้ในตำแหน่งของสีชมพูนะครับ ถ้าจะฟัง heart นะครับก็ฟังในตำแหน่งของสีส้ม โดยใช้ steth ตัวนี้นะครับในการฟังปอดนะครับ ในช่องท้องนักศึกษาสามารถฟัง bowel sound ได้นะครับ แล้วก็ในส่วนอื่นๆ ถ้านักศึกษาอยากต้องการตรวจร่างกายเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นดูคลำเคาะฟังนะครับ การตรวจ capillary refill การคลำปลายมือปลายเท้า หรือการจะตรวจช่องท้องต่างๆ ให้นักศึกษาแจ้งพูดนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับในการตรวจร่างกายประเด็นอื่นๆนะครับ ในส่วนของมอนิเตอร์นะครับ ในการที่นักศึกษาจะดูตัวมอนิเตอร์นะครับค่าต่างๆนะครับก็จะขึ้นบริเวณหน้าจอนะครับ ตัวมอนิเตอร์เนี่ยจะประกอบด้วย1นะครับ heart rate นะครับ2 oxygen sat นะครับ3 end-tidal CO2 นะครับ ตัว temp นะครับก็จะขึ้นบริเวณหน้าจอนะครับ อัตราการหายใจรวมไปถึง blood pressure นะครับ ตัว blood pressure ให้นักศึกษาพัน cuff BP ก่อนนะครับ แล้วก็ขาน vital sign ตัวไหนท่านนักศึกษาต้องการที่จะได้นะครับ ให้นักศึกษาขานบอกแล้วก็ทำนะครับว่าต้องการ vital sign ตัวไหนนะครับ ในนี้ส่วนของตัวมอนิเตอร์นะครับ ในส่วนของตัวออกซิเจนนะครับ นักศึกษาสามารถเปลี่ยนตัวออกซิเจนได้นะครับ แต่ว่าไม่ต้องปรับเพิ่มตัวออกซิเจนนะครับ แค่ขานบอกอาจารย์แล้วกันว่านักศึกษาต้องการกี่ลิตรนะครับ ในการปรับเพิ่มออกซิเจนนะครับ ตัวออกซิเจนสามารถเปลี่ยนได้นะครับ ในส่วนของถัดมานะครับ เรามาดูกัน ถัดมาในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นนี้เครื่อง suction นะครับ ในส่วนข้างล่างจะเป็นอุปกรณ์ออกซิเจนชนิดต่างๆที่นักศึกษาจำเป็นต้องใช้นะครับ ก็จะอยู่ในส่วนของด้านล่างนะครับ ในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นอุปกรณ์นะครับในการหนึ่งนะครับในการเตรียมสารน้ำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสารน้ำให้ยานะครับ ก็จะมีตัว syringe นะครับ มีเข็มเบอร์ต่างๆ แล้วก็มีสารละลายในการผสมยานะครับ ตัวยาเนี่ยนักศึกษาสามารถหยิบดูแล้วก็หักใช้ได้จริงเลยนะครับ นักศึกษาขานในการผสมยาแต่ละชนิดและการบริหารยานะครับ ในส่วนนี้จะเป็นสารน้ำนะครับอันนี้ตัวนี้จะเป็นเซตในการให้สารน้ำรวมไปถึงเซตต่างๆ ที่จำเป็นถ้านักศึกษาจำเป็นต้องให้เลือดก็จะมีเซตที่แยกอยู่นะครับ ในส่วนนี้เนาะก็อันนี้จะเป็นถุงมือที่นักศึกษาสามารถใช้ได้นะครับ รวมไปถึงไอตัวแมสในการที่สามารถใช้ได้ ถ้านักศึกษาต้องการผลแลบนะครับ ตัวผลแลบให้นักศึกษาไปกดบริเวณหน้าจอ ผลแลบก็จะขึ้นบริเวณหน้าจอนี้นะครับนักศึกษาต้องการผลแลบเพิ่มที่จะดูนะครับ แล้วก็ปิดตัวผลแลบนะครับ ก็จะปิดบริเวณหน้าจอได้นะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวไปข้างหน้านิดนึงนะครับ ในส่วนของบทบาทในวันนี้นะครับ อาจารย์จะรับบทเป็น facilitator นะครับ ในเป็นบทบาทของผู้ป่วยนะครับ อาจารย์นันพัฒน์จะรับบทเป็นแพทย์นะครับ ในการให้การรักษานะครับ แล้วก็วันนี้นะครับ อาจารย์จะมอบหมายให้นักศึกษาเป็นพยาบาลประจำหอผู้ป่วยนะครับ เป็นประจำหอผู้ป่วยอุบัติเหตุนะครับ ก็จะให้แบ่งหน้าที่กันเป็นหัวหน้าทีม 1 คน แล้วก็ member 2 คน member อาจจะเป็น med nurse กับคนที่ทำทรีทเมนต์ก็ได้ครับ ให้แบ่งตามอิสระได้เลย
ก็เดี๋ยวเราไปดูชาร์ต
เดี๋ยวเป็น med nurse ค่ะ
เป็น member ค่ะ
โอเค เดี๋ยวให้ติดตามบทบาทหน้าที่ได้เลยนะครับ ในของแต่ละคนนะครับ ในส่วนนี้จะเป็นส่วนของชาร์ตของคนไข้นะครับนักศึกษาสามารถดูแล้วก็จดได้ แล้วก็โทรศัพท์ถ้าต้องการโทรสามารถใช้โทรศัพท์ได้นะครับ เดี๋ยวเคสนะครับ ผู้ป่วยชายนะครับ ชื่อนายสอนรามนะครับ อายุ 30 ปีนะครับวินิจฉัยแรกรับเป็น blunt abdominal injury rule out liver injury with spleen injury with bladder contusion นะครับ เคสนี้มาด้วย chief complaint นะครับ อุบัติเหตุ รถจักรยานล้มปวดท้องมากมา 30 นาทีก่อนมาโรงพยาบาลนะครับ ประมาณ 4 ชั่วโมงก่อนนะครับ ก็ประสบอุบัติเหตุขับรถจักรยานยนต์ล้มนะครับ แฮนด์กระแทกบริเวณท้องน้อยนะครับ ปวดจุกท้องเล็กน้อย ไม่มีบาดแผลนะครับ รู้สึกตัวดี จึงกลับไปพักที่บ้าน แต่ 30 นาทีอาการยังไม่ดีขึ้นนะครับ ก็ปวดท้องมากขึ้นนะครับ มีรอยช้ำจึงญาติจึงนำส่งโรงพยาบาลนะครับ เคสนี้ผ่านห้องฉุกเฉินมาแล้ว vital sign ก่อนหน้านี้ heart rate 100 ครั้งต่อนาที BP 100กับ60 MAP 73 นะครับ sat 95% room air เคสนี้ทำ FAST ไปแล้วผล positive นะครับ แล้วก็ทำ CT whole abdomen ไปแล้ว liver injury grade 3 กับ spleen injury grade 3 การรักษาที่ได้รับไปแล้วนะครับ เคสนี้ก็คือ NPO absolute bed rest นะครับ ให้ IV 0.9 rate 100 ไว้นะครับ ใส่สาย Foley ไว้แล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ แล้วก็ keep systolic BP มากกว่า 90 60 นะครับแลบตามที่ออเดอร์ที่หมอสั่งไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่ม run scenario ก็ต่อเมื่ออาจารย์พูดว่า start scenario นะครับ แล้วก็เราก็จะหยุดก็ต่อเมื่ออาจารย์พูดว่า stop scenario พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
อ่ะโอเค ถ้าพร้อมแล้ว start scenario ครับ
เดี๋ยวก่อนไป assessment คนไข้เดี๋ยวใส่ถุงมือล้างมืออะไรให้เสร็จแล้วก็ใส่แมสด้วยนะคะ
ได้ค่ะ
โอ้โหปวดท้องจังเลยครับ หายใจไม่อิ่มจังเลยครับ คุณพยาบาล
รีบนะแล้วก็รีบไปประเมินคนไข้นะคะ
ปวดท้องจังเลยครับ คุณพยาบาล
พยาบาลใช่ไหมเราต้องป้องกันนะคะ ในส่วนของการแพร่
ปวดท้องจังเลยครับ คุณพยาบาลช่วยดูหน่อยครับ โอ้ยคุณพยาบาลปวดท้องจังเลยครับ หายใจก็ไม่อิ่มจังเลยครับ คุณพยาบาล
คนไข้หายใจไม่อิ่มใช่ไหมคะเดี๋ยวขอจัดท่าหัวสูงให้อีกสักนิดนึงนะคะ
ค่ะ คนไข้
ปวดท้องด้วยนะครับคุณพยาบาล
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
วรดาสิทธิเดชนะคะ วันนี้ก็เป็นหัวหน้าเวรนะคะของ
ครับ
ตึกอุบัติเหตุนะคะ เดี๋ยวจะมาประเมินอาการเบื้องต้นของคนไข้นะคะ เดี๋ยวให้น้องพยาบาลสองคนประเมินอาการนะคะ แล้วก็ดิฉันจะทำการซักประวัตินะคะ คนไข้ชื่ออะไรคะ
ขออนุญาตฟังปอดนะคะ
สอนรามครับ
ชื่อสอนรามนะคะนามสกุลอะไรคะ
โชคดีครับ
โชคดีนะคะ
หายใจไม่อิ่มเลยครับ คุณพยาบาล ปวดท้องด้วยครับ
อายุเท่าไหร่แล้วคะ
30 ปีครับ คุณพยาบาล
30 ปีมีโรคประจำตัวไหมคะ
ไม่มีครับ
ไม่มีโรคประจำตัวนะคะ ตอนนี้คนไข้เจ็บตรงไหนไหมคะ
ปวดบริเวณท้องครับคุณพยาบาลปวดมากเลยครับ
ปวดบริเวณท้องนะคะ น้องโมคะลูกเกดคะเดี๋ยวดูที่ท้องคนไข้ด้วยนะคะ
ได้ได้ค่ะ ขออนุญาตเปิดหน้าท้องนะคะ
เดี๋ยวเราคนไข้
ออกซิเจนเซตนะคะ
ค่ะ
หน้าท้อง
ดูแผลที่ท้องคนไข้ปิดม่านนะคะ
โอเค
ออกซิเจนเซต
หน้าท้องมีรอยช้ำนะคะพี่
94%ถ้า drop กว่านี้ก็คือ
ปวดท้องจังเลยครับ
ขออนุญาตตรวจเจ็บนะคะ เจ็บไหมคะ
โอ้ยเจ็บครับคุณพยาบาลโอ้ยเจ็บครับ
โอเคค่ะ
ประเมินปลายมือ
โอ้ยอย่ากดครับเจ็บครับ
ปลายเท้านะคะ
โอเคค่ะ ตอนเอามือออกเจ็บไหมคะ
เจ็บครับคุณ พยาบาล
pain score เท่าไหร่คะ ความปวดเท่าไหร่คะ
มันมีคะแนนด้วยครับความปวด
มีค่ะ0คะแนนไม่ปวดเลยค่ะ1ถึง3คะแนนปวดเล็กน้อยค่ะ4ถึง6คะแนนปวดปานกลาง แล้วก็7ถึง10คะแนนปวดมากค่ะ
โอ้ตอนนี้ปวด4คะแนนได้แหละครับ คุณพยาบาล
โอเคค่ะพี่คะ
หายใจไม่ค่อยอิ่มเลยครับคุณพยาบาล
ผู้ป่วยปวดท้อง pain score 6คะแนนค่ะ แล้วก็มีรอยช้ำที่บริเวณรอบสะดือค่ะ
ช้ำรอบสะดือมีช้ำด้านข้างบ้างไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีช้ำด้านข้างนะคะ
มี guarding แล้วก็มีtenderness ด้วยค่ะ
ประเมิน urine output นะคะ
Urine คาสายครับ
ปลายมือปลายเท้าคนไข้นะคะ
เย็นครับ
ตอนนี้ปลายมือปลายเท้าคนไข้เย็นนะคะ Capillary refill
3 วินาทีครับ
คนไข้สามารถยกแขนยกขาให้พยาบาลดูหน่อยได้ไหมคะ
อ๋อยกไม่ไหวเลยครับคุณพยาบาล
โอเค
หายใจไม่ค่อยอิ่มเท่าไหร่เลยครับคุณพยาบาล
พี่วรรณดาคะตอนนี้คนไข้
เปลี่ยน
on เป็นออกซิเจนอะไรเนี่ยนะคะ
Cannula 3 ลิตร per min ก็ปรับเป็น
ปรับเป็น5 ลิตร per min เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
หายใจไม่อิ่มเท่าไหร่เลยครับ
ขออนุญาตปรับเป็นออกซิเจน stat ออกซิเจน 5 ลิตร per min นะคะ
ยังหายใจไม่อิ่มเลยครับคุณพยาบาล
ตอนนี้ออกซิเจน sat คนไข้นะคะ หลังปรับเพิ่มออกซิเจนได้ 93%นะคะ
ปรับเป็น 5 ลิตร per min แล้วใช่ไหมคะค่ะ
ค่ะ
เหมือน
เปลี่ยนเป็นออกซิเจนแมสไหมคะ
ดีค่ะ เปลี่ยนเป็นออกซิเจนแมสนะคะ 10 ลิตร per min เลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวพี่โทรรายงานแพทย์ให้นะคะ
เดี๋ยวเปลี่ยนออกซิเจน
ฮัลโหลค่ะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเปลี่ยนออกซิเจนให้นะคะคนไข้นะคะรอสักครู่นะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะวราสิทธิเดชนะคะ จากวอร์ดตึกอุบัติเหตุนะคะ ตอนนี้นะคะจะโทรมารายงานเคสคนไข้นะคะ เป็นคนไข้เพศชายนะคะ เป็น blunt injury นะคะ ชื่อนายสอนรามโชคดีนะคะ อายุ 30 ปีนะคะ ตอนนี้คนไข้นะคะมีอาการหายใจเหนื่อยมากเลยนะคะ คุณหมอค่ะ
ค่ะ
อันนั้น
คนไข้นะคะไม่มีในส่วนของโรคประจำตัวนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ vital sign นะคะ ได้ temp ณ ปัจจุบันนะคะคือ 36.5 นะคะ heart rate นะคะ 125 นะคะ ox sat ตอนนี้ 94 นะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะได้เปลี่ยนออกซิเจน cannula แล้วนะคะ จาก 3 ลิตรเป็น 5 ลิตร per min ค่ะ และจาก 5 ลิตร per min นะคะ เป็นในส่วนของออกซิเจนแมส 10 ลิตร per min ค่ะ แล้วก็ในส่วนของ RR นะคะ 26 นะคะ BP ตอนนี้ของคนไข้ drop มากเลยค่ะ คุณหมอ 87 ต่อ 50 นะคะ ค่า MAP 62 นะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะคนไข้ปวดนะคะ pain score 6 คะแนนนะคะ แล้วก็มีในส่วนของ Cullen sign ค่ะ
คนไข้ไม่ต้องกังวล นะคะ ตอนนี้กำลังรายงานหมอให้ค่ะ
ค่ะ คุณหมอมีออเดอร์ไหมคะ
เดี๋ยว vital sign
เดี๋ยวขอ vital sign ซ้ำนะคะ
ค่ะ คนไข้ BP เท่าไหร่นะคะตอนนี้
คนไข้ BP drop มากเลยค่ะ คุณหมอตอนนี้ 87 50 นะคะ MAP 64 ค่ะ
โอเค ให้เป็น load 0.% โซเดียมคลอ ml นะคะ Free flow 500 cc per hour นะคะ drain rate 120 cc per hour ค่ะ
ตอนนี้รายงานแพทย์ให้แล้วนะคะ
ออเดอร์
อะไรนะคะ หมอไม่ได้ยินเลยค่ะ
ค่ะ คุณหมอคะพยาบาลขอออเดอร์อีกครั้งหนึ่งได้ไหมคะ
ค่ะ เป็น load 0.9% โซเดียมคลอไรด์ 1,000 ml นะคะ Free flow 500 ml per hour 500 ml นะคะ drain rate 120 cc per hour ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นให้เป็นโดปามีนนะคะ 2 ต่อ 1 เข้า vein rate 10 cc per hour ค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะตอนนี้
คุณหมอ
คนไข้ตาม crit ให้หมอหรือยังคะ crit เท่าไหร่คะ
crit ใช่ไหมคะแป๊บหนึ่งนะคะ คุณหมอ Hematocrit ของคนไข้ตอนนี้ 27 นะคะ คุณหมอแล้วก็ฮีโมโกลบินนะคะ 11.2 ค่ะ
โอเคค่ะ ให้โทรตามคลังเลือดนะคะ ขอ packed red cell 1U ค่ะ
ค่ะ
ตาม crossmatch นะคะ
ได้ค่ะคุณหมอ
ค่ะ แล้วก็ฝากติดตาม vital sign ทุก 5-10 นาทีนะคะ แล้วก็ observe Glasgow Coma Score นะคะ urine output นะคะ keep urine มากกว่า 30 cc per hour นะคะ แล้วก็ observe skin color ให้หมอด้วยนะคะ
โอเคค่ะ
แล้วก็เตรียม set OR for explore laparotomy นะคะ
คุณหมอ
on call นะคะ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะคุณหมอ โอเคค่ะทุกคนคะ ตอนนี้นะคะมีให้เป็นในส่วนของสารน้ำนะคะ แล้วก็ให้เป็นในส่วนของยาโดปามีนนะคะ แล้วก็มีให้เลือดนะคะ แล้วก็ดูในส่วนของ Glasgow Coma Score นะคะ แล้วก็ดู intake output คนไข้ด้วยนะคะ แล้วก็เตรียมคนไข้ผ่าตัดนะคะ
ปวจังเลยครับ
โอเคค่ะ
อ๋อพี่วรดาคะออกซิเจน sat คนไข้ไม่ขึ้นเลยค่ะ
ออกซิเจน sat คนไข้ไม่ขึ้นเลยใช่ไหมคะ
เราปรับได้ไหม
เมื่อกี้น้องได้ให้เป็นในตัวของ
ให้เป็นออกซิเจน mask with bag ไปแล้วนะคะ เมื่อกี้แต่ว่านี่มันไม่มีออกซิเจน mask with bag นะคะ
โอเคค่ะ เดี๋ยว
ปรับได้เลย
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ blood bank ไหมคะ ค่ะ blood bank นะคะ จะโทรมาขอถามเกี่ยวกับ group match ค่ะของนายสอนรามโชคดีนะคะ ตอนนี้ได้หรือยังคะ
ตอนนี้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เอาไปให้นะคะ
เตรียมอันนี้ต้องเอาไปเตรียมยา
ใส่เลือด
โอ้ยปวดจังเลยอะครับ คุณพยาบาล
ค่ะ คนไข้ไม่ต้องกังวลนะคะ ตอนนี้นะคะพยาบาลได้แจ้งคุณหมอให้แล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้คนไข้ความดันยังต่ำๆอยู่นะคะ เดี๋ยวจะให้เป็นในตัวของสารน้ำนะคะ แล้วก็จะให้เป็นในตัวของให้เลือดด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ คนไข้เสียเลือดมากเลยนะคะ
ครับ แล้วที่ปวดท้องนี้ทำอะไรไหมครับ คุณพยาบาล มันปวดนะครับ ปวดท้อง
คนไข้ขาถ้าคนไข้ปวดท้องตอนนี้ใช่ไหมคะ คนไข้หายใจเข้าออกลึกๆนะคะ แล้วก็ตั้งสมาธิกับตัวเองนะคะ ถ้าหายใจเข้าออกลึกๆ จะช่วยทำให้อาการปวดลดลงได้นะคะ คนไข้ค่ะเดี๋ยวมีการให้เลือดนะคะ เพราะว่าคนไข้เสียเลือดมากนะคะ คนไข้เดี๋ยวคนไข้ช่วยเซ็นยินยอมการให้เลือดให้พยาบาลหน่อยนะคะ
ขอโทษ คนไข้ชื่ออะไรนะคะ
ครับเซ็นครับผม
โอเคขอบคุณค่ะ warm เลือดนะคะ 15 นาทีค่ะ
แล้วที่ปวดปวดนี้คุณหมอจะให้ทำอะไรไหมครับ ที่ปวดท้องท้องเนี่ยปวดในท้องเนี่ยครับ
อ๋อ เดี๋ยวคุณหมอนะคะจะส่งคนไข้นะคะไปผ่าตัดนะคะ แต่ว่าก่อนผ่าตัดเนี่ยพยาบาลนะคะจะมีการเตรียมร่างกายนะคะ และจิตใจให้คนไข้นะคะ ก่อนผ่าตัดนะคะ
เดี๋ยวไปผ่าตัดเลยเหรอครับ คุณพยาบาล
ใช่ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวนะคะจะมีการให้เป็นในตัวของสารน้ำให้ยากับคนไข้ก่อนนะคะ
ขอกินน้ำได้ไหมครับ คุณพยาบาลเนี่ย
กินน้ำไม่ได้นะคะ เพราะว่าต้องเตรียมคนไข้ไปผ่าตัดนะคะ แต่ว่าก่อนผ่าตัดเนี่ยอาจจะมีการ
ขอโทษนะคะ
ตรวจสอบนะคะ ในส่วนของร่างกายใช่ไหมคะก็
หลังให้สารน้ำนะคะขออนุญาตนะคะประเมินสัญญาณชีพซ้ำนะคะ
คนไข้จะต้องถอดในส่วนของฟันปลอมออกนะคะ คนไข้แล้วก็ห้ามใส่ของมีค่าแล้วก็ห้ามใส่ของมีค่าด้วยนะคะ คนไข้ห้ามรับประทานอะไรเด็ดขาดนะคะ นมน้ำหรือว่าอะไรห้ามกินเด็ดขาดเลยนะคะ
ประเมินสัญญาณชีพซ้ำหลังนะคะ ให้สารน้ำนะคะ
ค่ะ ขออนุญาตให้ยาลีโว
โดปามี
โดปามีนนะคะ2 ต่อ 1ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ BP คนไข้
BP คนไข้นะคะ ตอนนี้ 90 52 นะคะ 90
เหลือเวลา 5 นาที
65
มือมันเย็นเย็นจังเลยอะครับ คุณพยาบาล
เย็นนะคะ เดี๋ยวขอตรวจ capillary refill หน่อยนะคะ
4 วิครับ
ตอนนี้แคปซูลนี้นะคะถูกต้องค่ะ
ผ่าตัดอะไรนะครับ คุณพยาบาลต้องให้แม่มาด้วยไหมแม่มาอะไรเซ็นอะไรไหมครับยังไงครับ
ต้อง ก็ให้แม่มาก็คือผู้ป่วย
เท่านี้นะคะถูกต้องค่ะ
ผ่าตัดอะไรนะครับ คุณพยาบาลต้องให้แม่มาด้วยไหมแม่มาอะไรเซ็นอะไรไหมครับ
ต้อง
ยังไงครับ
ก็ให้แม่มาก็คือผู้ป่วย
อะไรไหมครับ
ต้อง
ยังไงครับ
ก็ให้แม่มาก็คือผู้ป่วยสามารถเซ็นเองได้ไหมคะ
ได้ครับ
ได้นะคะ เดี๋ยวจะมีการเดี๋ยวถ้าคุณแม่มาเดี๋ยวแจ้งคุณแม่ด้วยนะคะ ว่าจะมีการผ่าตัดนะคะ แต่ว่าคนไข้ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าการผ่าตัดนี่จะทำให้คนไข้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่มีภาวะแทรกถามว่ามีภาวะแทรกซ้อนไหมก็อาจจะมีบ้างนะคะ อย่างเช่นมีบีดได้นะคะ แต่ว่าคนไข้ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าการผ่าตัดนี่จะช่วยทำให้คนไข้นะคะ ดีขึ้นค่ะ
ค่ะ ขออนุญาตให้เลือดนะคะ คนไข้เคยได้รับเลือดไหมคะ
ไม่เคยครับ
โอเคค่ะขออนุญาตให้เลือดนะคะหลังให้เลือดเนี่ย คนไข้จะมีอาการมีผื่นไข้จะมีอาการมีผื่นแดงนะคะ แล้วก็หายใจลำบากค่ะ
ถ้ามีแล้วจะเป็นยังไงอะครับ คุณพยาบาล
ถ้ามีให้แจ้งพยาบาลได้เลยนะคะ
ครับ
ค่ะ ได้เลยนะคะ
ครับ
ค่ะ คนไข้ชื่อนายสอนรามใช่ไหมคะ
ชื่อสอนรามครับ
โอเคค่ะ ขออนุญาตให้เลือดนะคะ
ครับ ผ่าตัดมันเจ็บไหมครับ คุณพยาบาลมันต้องผ่าตรงไหนอะครับ
ผ่าตัด
ผ่าตัดที่ท้องนะคะ
อาจจะเป็นที่บริเวณนะคะ บริเวณท้องนะคะ
ผ่าตัดที่บริเวณท้องนะคะ แต่ว่าเหมือนที่พยาบาลบอกไปตอนต้นนะคะ ว่าคนไข้ไม่ต้องได้อย่างเช่น อาจจะฟังเพลงหรือว่าทำสมาธิหายใจเข้าสบายๆนะคะ
ประเมินนะคะ ความดันโลหิตนะคะ heart rate นะคะ ออกซิเจน sat นะคะตอนนี้ให้มาเป็น 92 60 นะคะมิลลิเมตรประหลอดนะคะ ค่า MAP 71 นะคะแต่คนไข้นะคะ
คนไข้เป็นยังไงบ้างคะ ตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกดีดี
นี่รู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกดีดีขึ้นนิดนึงครับคุณพยาบาล
รู้สึกดีขึ้นนะคะเวียนหัวไหมคะ
ไม่เท่าไหร่แล้วครับคุณพยาบาล
เดี๋ยวน้องไปเตรียมเซต OR คนไข้ต่อก่อนไปเตรียมอุปกรณ์ก่อนก็ได้ค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวพี่คุยกับคนไข้ให้ค่ะไม่ต้องกังวลนะตอนนี้คนไข้เครียดหรือว่ากังวลอะไรไหมคะ
ค่ะ เช็คอุปกรณ์สำหรับเซต OR นะคะอุปกรณ์ครบค่ะ
อุปกรณ์ครบค่ะ
เครียดหรือว่ากังวลอะไรไหมคะ
กลัวนิดหน่อยครับ หลังผ่ามันมีอะไรเกิดขึ้นกับผมไหมครับ มันมีอาการยังไงบ้างอะครับ คุณพยาบาล
อาการใช่ไหมคะ ก็มันก็จะ
ถ้าผ่าไปแล้ว
มันก็มีบ้างใช่ไหมคะแต่ว่าคนไข้ไม่ต้องกังวลนะคะ
มีบ้างเนี่ยอาการอะไรอะครับคุณพยาบาล
อาจจะเป็นปวดนะคะ
มีปวดบ้างนะคะ
ถ้าปวดเยอะแล้วไงมียาแก้ปวดให้ไหมครับคุณ
ถ้าปวดเยอะก็จะมียาแก้ปวดให้นะคะ
พยาบาลหลังผ่า
แต่ว่าการปวดแต่ละระดับเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ เพราะว่าถ้าคนไข้ปวดน้อยๆเหมือน มันก็จะมีใช่ไหมคะระดับการปวด10คะแนนเหมือน0ก็คือคนไข้ไม่เจ็บเลยนะคะแต่ถ้า1ถึง3คนไข้จะเจ็บเล็กน้อย4ถึง6คือคนไข้จะเจ็บปานกลาง แล้วก็7ถึง10คือคนไข้จะเจ็บมาก ถ้าสมมุติว่าคนไข้ใช่ไหมคะปวด7ถึง10คะแนนเนี่ยก็จะมียาแก้ปวดให้นะคะ แต่ถ้าคนไข้ปวด4ถึง6คะแนนก็มียาแก้ปวดให้เหมือนกัน แต่ว่ายาแก้ปวดนี้อย่างเช่นยาพาให้เหมือนกัน แต่ว่ายาแก้ปวดนี้อย่างเช่นยาพาราแบบนี้นะคะ ค่ะส่วน 1ถึง3เนี่ยก็คนไข้ปวดเล็กน้อย
ครับ
ปวดเล็กน้อยเนี่ยก็คือไม่ต้องออนยานะคะก็คือคนไข้เนี่ยสามารถเบี่ยงเบนความปวดได้อย่างเช่น อาจจะฟังเพลงหรือว่าทำสมาธิหายใจเข้าหายใจออกได้หมดเลยคนไข้ไม่ต้องกังวลนะคะคนไข้มีอะไรสงสัยไหมคะถามพยาบาลได้เลยนะคะ
ครับไม่มีแล้วครับคุณพยาบาล
อ๋อไม่มีแล้วอ๋อไม่มีแล้วนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ คนไข้ไม่ต้องกังวลทายาทก็ไม่ต้องกังวลนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ
ต
ทางทีมพยาบาลทีม
ิงสวัสดีค่ะ จาก OR ค่ะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะจาก OR นะคะ ตามเคสคุณสอนรามโชคดี นะคะ ที่ set Explore laparotomy ไว้นะคะ ตอนนี้เตรียมคนไข้เรียบร้อยแล้วไหมคะ
เตรียมคนไข้เรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมแล้วค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวส่งเจ้าหน้าที่ไปรับนะคะ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
Stop scenario ครับ
ครับขอเสียงปรบมือให้กับทีมเอ็กคอร์เจเนตี้จากวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนครศรีธรรมราชเดี๋ยว
ว้า วสุดยอดมา ก โอ้โห โอ้โห ทีมสุดท้ายไม่แผ่วเลยนะคะ เดี๋ยวขอเรียนเชิญทางด้านนี้นะคะ
ให้กับไปเลยครับ เข้มข้นกันนะครับ ตั้งแต่ทีมแรกจนทีมสุดท้ายของวันนี้ครับ เดี๋ยวเรียนเชิญนักศึกษาพร้อมแล้วเดี๋ยวเรียนเชิญด้านหน้ากันเลยนะครับ
ไหนแล้วนักศึกษามา